มาตีกอล์ฟกันค่ะ
จับไม้ดีๆเด้อ เอาแรงๆนะ
อุ้ย อุ้ย
เอาดีๆดี เล็งดีๆเล็งดีๆสมาธิหน่อยสมาธิ ช้าๆโอ้ เอาใหม่เอาใหม่ สมาธิหน่อยสมาธิอ่ะหนึ่งเล็ง สองเล็งสามเล็งสี่หวด คราวนี้ สมาธิสมาธิสติ โป๊ะ